เรียนคุณครูที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรานักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11 พวกเราจะมาแสดงเรื่องแผลเก่าบทประพันธ์โดยไม้เมืองงาม ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ที่บ้านบางกะปิวันนี้ดูครึกครื้นเป็นพิเศษ เพราะวันนี้ที่บ้านกำนันได้จัดงานขึ้นบ้านใหม่ ชาวบ้านทั้งหลายต่างแต่งกายมาร่วมงานกันอย่างไม่มีใครยอมใคร
เอาเฮ้ยพวกมึงข้างล่างน่ะมากินข้าวกันเร็ว มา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 
โอ้ย กินข้าว
เฮ้ย
กินข้าวเว้ย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ว่าไงรอด
พี่เลี้ยงพี่ขวัญรออยู่ข้างล่างลงไปหาหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ลงไป พี่ขวัญ
เลียม
นี่พี่มาทำไมเดี๋ยวพ่อเรียนก็ฉีกอกพี่ตายพอดี
มาสิ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อเรียมจะฉีกอกพี่จริงไหม
นี่ทำไมไม่พูดยากอย่างนี้นะ
พี่ไม่ได้พูดยากนะ เลียมต่างหากที่เข้าใจยาก
พี่ขวัญพี่ก็รู้อยู่ว่าพ่อกับพี่ชายเรียมเนี่ยเกลียดพี่กันมากขนาดไหน
มันทำไมนักนะเลียม พี่ก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
การที่พี่ทำตัวเป็นศาลเตี้ยคอยทะเลาะตบตีกับพวกนักเลงด้วยกันเองอะอย่างนี้เรียกว่าถูกต้องเหรอ คนอื่นเขาเกลียดพี่เพราะพี่ทำอะไรไม่สนใจเขาตัวเองเป็นลูกผู้ใหญ่แท้ๆทำไมไม่ทำตัวดีๆ
แต่พวกไอ้จ้อยมันขโมยข้าวบ้านพี่นะ
อย่างนั้นตำรวจก็ไม่จำเป็นต้องมีแล้วสินะกฎหมายเองก็ด้วยจะมีไปทำไม
เฮ้ยเลียม คืนนี้มาเจอพี่ที่ท่าน้ำหน่อยสิ
เรียมจ้ามาช่วยแม่ในครัวหน่อย
จ้าแม่
พ่อสวัสดีครับ
อ้าวพี่ขวัญ หน้าบูดหน้าบึ้งมาเชียวมานั่งก่อน
เฮ้ย พ่อ ขวัญรู้สึกเหมือนเลียมจะเกลียดขวัญเลยอะ
อย่างนั้นเหรอ
ขวัญอะรักเลียมจากใจจริง แต่ดูเหมือนเลียมอะจะเห็นขวัญแค่พวกคุย
เองมันใจร้อนไงขวัญ
ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อะพ่อจะให้ฉันทำไง
เปลี่ยนตัวเองสิจะไปยากอะไร
ฉันก็แค่อยากให้เลียม ยอมรับในแบบที่ฉันเป็น
ยอมรับในความใจร้อนของเองเหรอ อะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนอะไรปรับได้ก็ปรับจำเอาไว้ไอ้ขวัญ
งั้นฉันลาแล้วพ่อ เรียม
พี่ขวัญเบาเสียงสิพี่ตะโกนขนาดนี้จะปลุกคนทั้งบ้านใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครข้างนอกนั่นน่ะ
พี่ขวัญจะทำอะไรปล่อยมือฉันก่อนมันประเจิดประเจ้อ
ไม่ เรียม พี่รักเรียม
แต่พี่ก็รู้อยู่ว่าพ่อพี่กับพ่อเรียมเกลียดกันจะตาย
นั่นมันเรื่องของผู้ใหญ่นะเรียม
แต่
เชื่อใจพี่นะ
พวกชนชั้นกลางเนี่ยมันยังไงกันวะทำไมค่าที่แค่เนี้ยพวกมึงยังไม่ยอมจ่าย เอ้าสวัสดีครับพ่อกำนัน
สวัสดีขวัญใจ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยนะครับพ่อกำนัน ชาวบ้านรวมถึงพ่อกำนันเองก็ยังไม่ได้จ่ายค่าที่ของคุณนายกัน อ๋อ นี่ของฝากครับพ่อกำนัน
แหม คราวที่แล้วน้ำก็ท่วมนาท่วมหน้า ข้าวก็ไม่ได้ขาย จะเอาตังค์ที่ไหนแจกกันเล่าขวัญใจ
ทำไมไม่ลองเลี้ยงปลาดูล่ะครับพ่อกำนัน
แม่ เจ้าพูดการเล่นขายของไม่ได้
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
นี่ รีบไปกันแล้วจ้อย มานั่งคุยกันสิ เอาเรียม
จ้า
ยกน้ำยกท่าพี่เขาสิ เอา ไม่ไหวพี่เขาอีก
นี่เรียมเหรอ โตเป็นสาวแล้วนะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
แบบนี้แหละ
อย่างนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเลยสิ
ก็คงจะอย่างนั้น
ไม่สนใจให้เรียมช่วยต่อไปแล้ว
ขัดดอก นี่จะพูดมาสมัยไหนกันแล้วขวัญใจ
แหมพ่อกำนัน มีสิแต่ใครจะทำแบบโจ่งแจ้งกันล่ะ
เอาไว้ข้าจะถามแม่รวยกับเลียม แล้วจะมาบอกเจ้าอีกที
ถ้างั้นผมขอตัวนะพ่อกำนัน
โชคดี ลาปากว่าเยี่ยว
พี่เรียมพี่เรียม พี่เรียมผู้ขวัญอยากให้พี่เรียมไปเจอที่ศาลเจ้าพ่อไซหน่อย
ทำไมไปดึกแบบนี้ละรอด พี่กลัวผีคนพวกนี้สิ
ตลกพี่รอดไม่ไปหรอกรอดเหม็นรอดเบื่อ เวลาเห็นคนรักกันรอดจะอ้วก
แก่แดดแก่ลมนักนะเราเนี่ย
หนีไปหาผู้ชายตอนดึกดึกนี่ไม่แก่แดดเลยนะ
พี่โตแล้วไงรอด
เพิ่ง18เอง
เอาเถอะเถอะไงพี่ก็ฝากคุณพ่อด้วยนะเดี๋ยวพี่มา
เรียม เรียมพี่รักเรียม
แต่พี่เคยบอกฉันแล้ว
พี่ก็แค่อยากจะบอกอีก
พี่ขวัญนี่พี่ทำบ้าอย่างพี่เนี่ย
ศาลเจ้าพ่อต้นไทรพยาน ข้าจะรักและซื่อสัตย์กับเรียมตลอดไป
งั้นเรียมก็จะขอสาบานด้วย เรียมก็จะรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับพี่ขวัญคนเดียวตลอดไปเช่นกัน
เรียม พี่ไม่ได้อยากจะถามเรียมหรอกนะว่าเรียมรักพี่ไหม พี่แค่อยากจะบอกอะไรกับเรียมสักอย่าง พี่มันเป็นคนไม่ได้เรื่อง ดีแต่เตะต่อยไปวันๆแต่ต่อจากนี้ ขวัญคนนี้จะไม่มีอีกแล้ว เพื่อเป็นว่าที่สามีของเรียมที่ดีในอนาคต
พี่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรียมหรอก แค่ขอให้พี่รักตัวเองให้เท่ากับที่พี่รักเรียมก็พอ
ได้ พี่จะรักตัวเองให้เท่ากับรักเรียม
ไอ้ควายลูกกูไอ้ไก่
พี่ขวัญ พี่ขวัญพอแล้ว
ไอ้
ขวัญ
มึงจำเอาไว้ ถ้าวันนี้ไม่มีเรียมพวกมึงตายนานแล้ว
เรียม เรียม มาหาพ่อหน่อยลูก
ว่าไงจ๊ะพ่อ
พ่อ ได้ยกลูกให้กับคุณนายทองคำไปแล้วนะ
นี่ทำไมพ่อทำกับเรียมแบบนี้อ่ะ
พ่อไม่อยากให้ลูกต้องมาลำบากคนอย่างพ่อ
ไม่เรียมไม่ไป
อยู่ด้าน ไอ้รอด มาส่งพี่เองสิ
ไม่อ่ะพี่ไม่ไป
ไปไปกันได้แล้วเรียม
นี่ปล่อยฉันนะในจ้อยฉันไม่ไป
ไป
พ่อเรียมไม่ไปนี่ปล่อย
เรียมไปเถอะ
พ่อ พ่อไม่ทำแบบนี้อ่ะพี่พ่อ
อย่ามองลูก ไม่ดีไป
ทำ
เฮ้ยรอดมึงร้องทำไมวะพี่มึงไปไหนแล้ว
พี่เรียมถูกขายแล้วจ้ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
พี่เรียมถูกขายให้คุณนายทองคำเพื่อปลดหนี้แล้วจ้ะ
แม่งเอ้ยทำไงดีวะ เรียม
หลังจากที่เรียมได้ถูกขายไปแล้ว ขวัญได้เดินคอตกกลับบ้านเพื่อไปบอกพ่อว่าเรียมได้ถูกขายไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านทนเห็นลูกชายของตัวเองเศร้าอย่างนี้ไม่ได้ จึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง
พ่อกำนัน พ่อกำนัน ข้าขอละ ให้ไอ้ขวัญได้ไถ่ตัวเลี้ยงหน่อย
ก็ถ้าเจ้ามีปัญญาไปไถ่ถอนตัวนางเรียมนั่นก็ เชิญข้าไม่ขัดอะไร
ขอบคุณมากพ่อกำนัน ว่าแต่เท่าไรหรือ
ข้าก็แค่ขายคุณนายไป ในราคาเพียง 155,000 บาทเอง
ก็ได้ขอบคุณมากพ่อกำนัน
มาแล้วจ้าคุณนายจ๋า
เหมือนเหลือเกิน
เห็นไหมล่ะจ๊ะปิกบอกแล้วอยู่เหมือนคุณหนูโฉมยงนะ
ชื่ออะไรนะเราอะ เรียมจ้ะ ปริกเอาเรียมไปฝึกมารยาทงานบ้านงานเรือน
ได้จ้าคุณนาย เอ็งตามข้ามา
โห เมืองหลวงนี่โคตรใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย แต่ว่าจะไปหาบ้านคุณนายได้ที่ไหนวะ เอ้าพี่สวัสดีจ้า
ว่าไงเหรอพ่อหนุ่ม
พี่ พอจะรู้จักบ้านคุณนายไหมจ๊ะ
พ่อหนุ่มจะบ้าเหรอนี่มันเมืองกรุงนะจะรู้ไหมล่ะคุณนายไหนน่ะ
เออ คุณนายทองคำนะจ๊ะ
อ๋อคุณนายทองคำเหรอรู้จักสิตามมา นี่แหละบ้านคุณนายทองคำ
ขอบใจมากจ้ะพี่ เอ๊ะ มันจะใช่เหรอวะ บ้านคุณนายทองคำใหญ่โตซะเหลือเกิน พี่จ๊ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่ม
ที่นี่ใช่ บ้านคุณนายทองคำไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้าเธอมีอะไรหรือเปล่าน่ะ
คุณนายทองคำกับคุณหนูอยู่ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
นายกับคุณหนูเหรอ เสียดายจังเขาเพิ่งขึ้นเครื่องไปต่างประเทศเมื่อกี้เองล่ะ เธอมีอะไรไหม
เปล่าจ้ะฉันลาละ
ผมละนานไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร
ชื่อเรียน ดูสิคนนั้นน่ารักนะ
มา
เหมาะสมกันนะ
ใช่
อิจฉาจังเลยเนาะ บรรยากาศคืนนี้ดีนะ
ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสข้างหน้าผมจะไปที่บ้าน
อิจฉาเขาจังเลย
การมาของผมในครานี้เนี่ยผมอยากจะมาสู่ขอเรียนกับพ่อกำนัน
ว่าไงจ๊ะพ่อกำนัน
ก็ในเมื่อผมขายเลี้ยงให้คุณนายไปแล้วนะ ก็ผมคุณนายขอ
น้องเรียมล่ะอยากจะมาเป็นภรรยาพี่หรือเปล่า
แม่อยู่ไหนล่ะจ๊ะพ่อ
แม่แกน่ะนอนป่วยอยู่หลังบ้าน
เอ้าป่วยมากไหมพาไปหาหมอหรือยังล่ะ
ดีนะเนี่ยที่เรามีหมอนอกมาด้วย
งั้นเรียมขอตัวไปดูแม่หน่อยนะจ๊ะ
เรียม
ปล่อยฉัน
พี่ไม่ปล่อย
ปล่อยฉันในขวัญ
ไอ้หนุ่มนักเรียนนอกคนนั้นมันใคร
เพื่อนของฉันเอง
เพื่อน เพื่อนผู้ชายเนี่ยนะ
ทำไมล่ะในขวัญนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วทำไมชายกับหญิงจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้
กลับน้อง พี่มองดัง
ไม่ต้องมามองฉันด้วยสายตาแบบนี้นะในขวัญ
สายตาคนขี้แพ้อย่างพี่มันทำไม
ฉันขอโทษนะพี่ขวัญ แต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้พี่สมชายจะต้องเอาเรื่องพี่แน่
ประคม อยากจะรู้
ชบา พี่สมชาย
เลียม เลียมฟังพี่ก่อนก่อนเลียม
พี่ ปล่อยเลยนะ พี่ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็เห็นอยู่เต็มตาว่าพี่เป็นผู้หญิงคนอื่น
โถเลียมพี่ก็แค่นึกสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเอง
นึกสนุกงั้นเหรอ แต่ตอนนี้พี่มีสถานะเป็นคู่หมั้นของฉัน
พี่ขอโทษ
เก็บคำขอโทษของพี่เนี่ยไว้คุณนายทองคำเถอะดูจะหมายมั่นฝากเลี้ยงกับพี่ซะเหลือเกิน
เลียมเดี๋ยว โธ่เอ้ย แผนที่คิดไว้พังไปเป็นท่าหมดแล้ว แต่ถึงยังไงนะ สมบัติบ้านคุณนายทองคำมันก็ต้องเป็นของกู
หลังจากที่เรียมหนีออกจากบ้านของคุณนาย เรียมก็กลับบ้านและได้กลับไปหานายฝันด้วยความคิดถึงสุดหัวใจ
เอี่ยม เป็นใครอะ
ฉันเองจ้ะพี่
เอี่ยม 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 ก็มาได้ไงแล้วคนทางนู้นล่ะ
ฉันหนีมาจ้ะพี่ ฉันทนไม่ไหวกับสังคมใหญ่ที่นั่นแล้ว ฉันคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อกับแม
กลับมาก็ดีแล้ว
กำนันผมมาตามหาเรียม
อีเรียมเนี่ยเหรอ อีเรียมที่ถูกออกจากวัดนู่นแหละ ไปช่วยงานศพแม่มันอ่ะ
จริงเหรอทำไมพ่อกำนันไม่ไปด้วยล่ะ
พอดีฉันเอาสายสิญจน์หลวงพ่อเขาน่ะ
งั้นเราไปเลยไปกันเลยไหมกำนัน
ดีๆฉันไปด้วย
แย่แล้วแย่แล้ว รถใครไม่รู้ถูกเผาอยู่ข้างบ้านนู่น
ใครจะขอเรียกรถดับเพลิงสิ ไอ้ขวัญอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะพ่อ
มีใครสักคนไปเผารถคุณนายเขาน่ะแต่เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมัน
แต่ว่าวันนี้พี่ขวัญบวชนะจ๊ะ ไม่น่าจะทำแบบนั้นได้
มันคงกลัวคุณนายพาลูกกลับไปแหละ
ตามหาไอ้ขวัญให้เจอ เราจะต้องจับมันส่งตำรวจให้ได้
ครับ ฉันคิดว่าไอ้ขวัญน่ะน่าจะอยู่แถวๆศาลเจ้าพ่อต้นไทรนั่นน่ะ
กำนันแน่ใจนะว่ามันอยู่ที่นั่นน่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกแต่เราต้องไปดูกันก่อน ไป
เรียม เธอหนีฉันมาไม่บอกสักคำ
ขอโทษค่ะคุณนาย
ทรยศไม่รู้จักกตัญญู
ทรยศ อกตัญญู คุณนายว่าฉันด้วยคำนี้ได้เหรอคะ
ทำไมจะไม่ได้ละเรียมฉันให้เธอทำการศึกษาทั้งหน้าตา
คุณนายเคยถามฉันบ้างไหมคะ เคยมีสักครั้งหรือเปล่าที่คุณนายถามฉันว่าฉันต้องการไหม
ทำไมละเรียม ทุกสิ่งที่ฉันให้เธอมันก็ดีกับตัวเธอทั้งนั้นแหละ
ดีต่อฉัน หรือใครกันแน่คะที่คุณนายนึกถึง คุณหนูโฉมยงหรือเปล่า คุณนายมองฉันซ้อนทับเป็นคุณหนูโฉมยง ลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณนาย คุณนายไม่เคยมองฉันเป็นเรียมในสายตาของคุณนายเลย
ฉันทำให้เรียมรู้สึกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันขอโทษนะเรียมงั้นต่อไปนี้เราจะไปมาหาสู่กันได้อยู่ใช่ไหม
ได้เสมอค่ะ
ออกมาซะดีๆไอ้ขวัญ ออกมาไอ้ระยำกล้าดียังไงไปเผารถคนอื่นเขา
อย่าเอาเรื่องพี่ขวัญเลยนะคะคุณนาย
ไม่ได้หรอกเรียม ยังไงคนผิดก็ต้องได้รับโทษ
ออกมาเถอะไอ้ขวัญอย่าต้องใช้กำลังกันเลย
กูไม่ออกอีเรื่องไปคุยกับคนบ้านคุณนาย มึงคิดจะกลับไปหาสังคมนั่นสิ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะพี่
ปากไปเรียมมึงมีใจให้คนบางกอกหมดแล้ว
มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
แต่ถึงยังไง เอ็งก็ไม่มีสิทธิ์ไปเผารถคนอื่นเขา
มันจะไม่มีสิทธิ์ใครที่คิดจะพากเงินไปจากกูมึงต้องชิบหายหมด
มึงบ้าเลยขวัญ ออกตำรวจล้อมไปหมดแล้ว ไม่มีทางหนีหรอก ออกมาเถอะ วางวุธลงเฮ้ยอย่าทำพี่ขวัญ
เฮ้ย ไปไอ้ลอดไอ้ลอด
ไอ้ขวัญตายแล้วเถอะมึง
ไอ้หลอดลุงบ้า
พี่ขวัญ
มีหัว
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
ออกไปเร็ว
พี่ขวัญ
ไอ้ลอด แผลเก่านี้ คือแผลรักแผลรอ และแผลใหม่นี้ เกิดขึ้นมาเมื่อเช้า
พี่ขวัญ พี่ขวัญ พี่ขวัญเพิ่งฟื้นขึ้นมาก่อน พี่ขวัญอย่าเพิ่งหนีฉันไปนะ พี่ขวัญ
ทำอะไรนะเลี้ยม
สาแก่ใจแล้วใช่ไหมไอ้พวกผู้ดีบางกอก สะใจหรือยังอ่ะที่ได้เห็นพี่ขวัญเป็นแบบนี้
หยุดเถอะเลี้ยมอย่าทำอะไร
เอาไป มันพังหมดแล้ว พอใจหรือยัง
คิดอะไรให้ดีก่อนนะเลี้ยมก่อนที่จะทำอะไรนะ
ไม่ต้องมาพูด ในเมื่อพี่ขวัญตายไปแล้ว ก็จะไม่มีไออีตัวไหน ที่จะได้ฉันกลับไป
เลี้ยม
พี่ขวัญ พี่รอฉันก่อนนะคะ
เลี้ยมจะทำอะไรนะเลี้ยม เลี้ยม